การเลือกตั้งครั้งนี้ มีสิ่งหนึ่งซึ่งเกิดเป็นฉันทามติร่วมของสังคมก็คือว่า พวกเรา คนไทย ไม่อยากเห็นการรัฐประหารเกิดขึ้นอีกแล้ว คำถามคือแล้วเราจะทำกันอย่างไร หลายคนบอกว่าให้ไปแก้ไขรัฐธรรมนูญไปกำหนดโทษเพิ่มเติมบ้าง ผมอยากจะเรียนพี่น้องประชาชนทุกคนว่าแท้จริงแล้ว การต่อต้านรัฐประหารที่ได้ผลที่สุดคือ การไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครับ เพราะการเลือกตั้งที่สม่ำเสมอและต่อเนื่อง นี่คือวัคซีนที่ดีที่สุด ในการ ปฏิเสธการรัฐประหาร แล้วทุกครั้งที่มีการเลือกตั้ง สังคมไทยมีแต่ยกระดับมาตรฐาน ให้ดีเพิ่มขึ้น ยิ่งมีการเลือกตั้งบ่อยขึ้นเท่าไหร่ มาตรฐาน ของสังคมไทยของเราก็จะยิ่งดีเพิ่มขึ้นมากเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วนะครับอยากเรียนเชิญพี่น้อง ทุกคนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง กันเยอะๆนะครับถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ยิ่งดีขอบพระคุณครับ